ปลาดุกทอดกรอบ เคลือบด้วยพริกแกงเผ็ดหอมๆ เผ็ดหวานเค็มมันกรอบอร่อยลงตัวค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้เรามาทำไปด้วยกันเลยค่ะ มาเริ่มจากการทำความสะอาดปลาดุกค่ะ วันนี้พี่กัญซื้อแบบที่หั่นชิ้นแล้วนะคะ มาจากตลาด 1 กิโลค่ะ วิธีล้างปลาดุกให้ไม่เมือกไม่คาวนะคะ ก็ใช้เกลือแกงนี้เลยค่ะ พี่กัญใส่สัก 3 ช้อนค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ หรือจะใช้เป็นแป้งมันก็ได้ค่ะ สัก 2 ช้อนพูนๆเลยค่ะ ตัวแป้งก็จะช่วยดูดซับเมือกแล้วก็เลือดออกจากเนื้อปลาค่ะ ส่วนเกลือก็ใช้ทำความสะอาดแล้วก็ช่วยลดกลิ่นคาวของเนื้อปลาได้ดีค่ะ ชิ้นนี้ยังมีไส้ติดอยู่นะคะ แกะออกเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างถูด้วยความเบามือค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำค่ะ ล้างเอาเกลือแล้วก็เอาแป้งออกนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ ล้างจนน้ำใสแล้วก็สัมผัสได้ถึงความสะอาดของเนื้อปลาค่ะ จะไม่เมือกไม่ลื่นแล้วก็ไม่มีคราบเลือดติดแล้วค่ะ ก็หาภาชนะมาใส่ตั้งพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้ทิชชู่ที่ปลอดภัยกับอาหารค่ะ มาทำการซับเนื้อปลาให้แห้งค่ะ ซับให้แห้งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะ มาดูส่วนผสมที่เหลือค่ะ วันนี้พี่กัญใช้เป็นพริกแกงเผ็ด 1 ขีดนะคะ ซื้อแบบตำหยาบมาค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ นำมาผัดช่วยเพิ่มสีสันให้น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนกระชายซอยนำมาผัดช่วยเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ทำเป็น 2 แบบนะคะ ฉีกแกนกลางออกค่ะ อันนี้เอาไปทอดกรอบนะคะ แล้วก็แบบหั่นฝอยจะเอาไว้ผัดแล้วก็โรยหน้าค่ะ ใบกะเพราเอามาทอดกรอบค่ะ เพิ่มความหอมกรอบอร่อยค่ะ ส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตั้งกระทะกันค่ะ ใส่น้ำมันใช้ไฟกลางนะคะ รอให้น้ำมันร้อนแล้วก็หรี่ไฟลงค่ะ หลังจากนั้นก็ลงใบกะเพราลงไปทอดค่ะ นับ 1 ถึง 3 วิตักขึ้นได้เลยค่ะ นานกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ นับ 1 ถึง 3 วิเหมือนกันค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ทิชชู่อเนกประสงค์ช่วยซับน้ำมันออกค่ะ หลังจากนั้นก็ปรับเป็นไฟกลางค่ะ ก่อนที่จะทอดปลาดุก พี่กัญก็จะใช้แป้งทอดกรอบค่ะ ละลายในน้ำมันร้อนๆนะคะ เพื่อให้น้ำมันไม่กระเด็นเวลาทอดค่ะ ก่อนที่จะนำปลาดุกลงทอด ก็ใช้ทิชชู่ซับอีกรอบหนึ่งค่ะ ซับให้แห้งเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อปลามีความชื้นสูงค่ะ อาจจะทำให้น้ำมันกระเด็นได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ทอดปล่อยไว้เลยค่ะ รอให้ปลาดุกเซ็ตตัวดีนะคะ ปลาดุกเซ็ตตัวแล้ว เนื้อก็จะร่อนออกจากกระทะค่ะ พอทอดจนเหลืองหอมได้ที่แล้วก็กลับด้านค่ะ เวลาที่ทอดปลาดุกก็จะติดกันเป็นแพแบบนี้ละค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ หลังจากที่ทอดจนเหลืองหอมทั้งสองด้านแล้วก็ตักขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ทิชชู่อเนกประสงค์ที่ปลอดภัยต่ออาหารมาช่วยซับน้ำมันออกค่ะ หลังจากที่ผึ่งลมไปได้สักพักหนึ่งแล้ว พอเนื้อปลาเย็นลงก็แกะออกจากกันอย่างง่ายดายเลยค่ะ แกะแบบนี้เนื้อปลาก็จะเป็นชิ้นสวยไม่แตกลุ่ยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะทำการผัดค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็นำพริกแกงลงมาผัดค่ะ ผัดพริกแกงกับน้ำมันจนส่งกลิ่นหอมมาเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเล็กน้อยพอคลุกคลิกค่ะ แล้วก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดจนพริกแกงสุกค่ะ ตอนนี้ก็หอมมากๆเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เวลาปรุงรสเนี่ยก็ค่อยๆปรุงไปชิมไปค่ะ เพราะว่าเมนูนี้จะออกเผ็ดหวานนำค่ะ พี่กัญก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวเยอะหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาค่ะ ความเค็มก็ต้องชิมจากพริกแกงก่อนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าในพริกแกงก็จะมีเกลืออยู่แล้วค่ะ หลังจากที่ปรุงรสจนได้รสชาติที่พอใจแล้ว ก็นำพริกลงมาผัดค่ะ ตามด้วยกระชายค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พริกชี้ฟ้ากับกระชายใส่ได้มากน้อยตามชอบเลยค่ะ ยิ่งใส่มากยิ่งอร่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นนี่หอมมากๆเลยค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ นำปลาดุกที่ทอดกรอบลงไปคลุกเคล้ากับพริกแกงค่ะ ทำการคลุกเคล้าเบาๆให้พริกแกงห่อหุ้มไปทั่วทุกชิ้นของเนื้อปลาดุกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟค่ะ สุดท้ายใบกระเพราทอดกรอบ ใบมะกรูดทอดกรอบ ใบมะกรูดซอย ลงคลุกเคล้าอีกสัก 2-3 ตลบ ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวพี่กัญด้วยนะคะ พี่กัญจะได้มีกำลังใจทำเมนูต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูหน้าของครัวพี่กัญนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ